จุดเริ่มต้นในคลิปนี้ อยู่กับชายคนหนึ่งเป็นชายไร้เดียงสาคนหนึ่ง ที่ชื่อว่า เออ ดีครับผมชื่อจิมมี่ แล้วก็นั่นคือเพื่อนผมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเดินไป เพื่อ อันนี้คือเพื่อนของจิมมี่ เฮ้ยเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นน่ะทำไมไปนอนตรงนั้นน่ะ ไม่มีอะไรเพื่อนแค่กระดูกแค่เส้นเอ็นหลังหักเฉยๆ <laughs> ไม่ไม่ใช่แค่เส้นเอ็นหลังแค่เส้นเอ็นตรงหลังมัน เออขาดเฉยๆนะเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะเส้นเอ็นหักเหรอ ไม่ใช่เพื่อนเส้น เราไม่ได้เส้นเอ็นหักเราเราเส้นเอ็นขาดพูดผิด แล้วก็วันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งวัน ผ่านมาหนึ่งวัน กลับมาที่เพื่อนจิมมี่ นี่เพื่อนวันนี้วันสงกรานต์แล้วนะไม่ได้สงกรานต์เหรอ เล่นดิเพื่อนนั่นน่ะปืนอยู่ตรงเท้านายอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอเคเห็นละ อืม อืม นี่ชีสนี่อ๋อเต็มหน้าเลยฮ่าฮ่า นี่ชีสมองฮ่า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  ฉันชีสมั่งเนอะฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่าเราว่าเราไปหาปืนที่มัน แรงกว่านี้ดีกว่านะ โอเค สองนาทีต่อมา นี่เพื่อนปืนที่เราหามาได้ ไหนอะเพื่อน ก็ตรงมือฉันหน่อย นั่นแหละปืนนายน่ะ ใช่ ไหนนายลองยิง ให้หน่อย นายลองยิงฉันให้ดูหน่อย ได้ นายทำบ้าอะไรเนี่ยนี่มันปืนไฟ เออเออปืนไฟเหรอ ไปเลย ไม่เพื่อนไม่ เดี๋ยวไป กูฉีดน้ำดับไฟได้ ไม่ ไม่ อืมเดี๋ยวก่อนนะ มีปืนอะไรบ้างเนี่ยเอาปืนฉีดน้ำหมด บางงั้นเอาปืนนี้ไปแล้วกัน รับเมื่อหนึ่งนาทีก่อนหน้า นั้น นายอะลงปืนที่ผมฝังไว้อะ นี่ไง นี่ไง อืม แป๊บนึงนะ มันต้องเปิดก่อน โอเค โอเคโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับตัง โอเค โอเคเอาตังมาโอเคเราให้ปืน ไป ขอบคุณมากครับลุง นี่เพราะเป็นลุงคนนั้นแน่เลยเลยทำให้เพื่อนเราตาย นี่เดี๋ยวไปหาคนลุงคนนั้นก่อน นี่ลุง อะไรหลาน เอาเอาเงินคืนมา ทำไมฮะหลานลุงลุงก็ให้ปืนฉีดน้ำไปแล้วไง ปืนฉีดน้ำอะไรนะมันปืนไฟ เออเออ ขอโทษนะ ขอโทษนะที่ทำให้เพื่อนหนูตายนะแต่ว่า อืม อืม เออคือ หนูขอโทษนะปืนฉีดน้ำมันหมดแล้วอ่ะ ขอโทษนะ โอ้ย ตาย แต่แม้ผมจะตายแล้ว ผมยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันจะมีชีวิตอยู่น่ะ เดี๋ยวก่อนมาทำอะไรมาทำอะไร โดนไข่เต็มเลยไอ้ย่าเอาไข่ไข่ลุงไข่ลุงเอ้ย ไข่ลุงไข่ลุง จะตาย ก่อนจะตายโดนกระจกชิ้นนี้ไปก่อน เออ ก่อนจะตาย เอาไอ้นี่เอาไป เดี๋ยวก่อนนะนั่นคืออะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะนั่นคืออะไรอะ หนึ่งนาทีต่อมา ใคร เออ ผมไงลุง อย่านะอย่านะลูกอย่าอย่านะลูก เรื่องราวนี้ก็จบไปแล้ว บาย